สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอด Follow ใน TikTok กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลยชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี TikTok ค่ะ มี ไอ จี มี YouTube มี Twitter นะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะ บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้นะคะตรงลิงก์ข้างล่างตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปที่หน้า TikTok ของเราค่ะ แล้วก็เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้เลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะใส่หนึ่งร้อยค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วกดส่งตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือจำนวนเงินไม่พอ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็มาที่เมนูเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำหนึ่งบาท สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้เลย ค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ เป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไป ทางด้านขวามือตรงนี้ ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้ค่ะ เราก็ใส่หมวดหมู่นะคะ ใส่เลขออเดอร์ ใส่ข้อความและกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปที่ TikTok ของเรากันนะคะ อ่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามมีแค่ สี่สิบห้า คนเนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ค่ะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเว็บไซต์เขาดำเนินการไวจริงๆเลยค่ะ เราแทบไม่ต้องรอนานเลยนะคะ ขึ้นมาเป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด เลย หากเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปให้แล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ